ไดอารี่ในอนาคตของฉันไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้ เรื่องย่อนวนิยายในปีแรกของปฏิทินไฟการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นทั่วโลกหนึ่งปีหลังจากปฏิทินไฟ แผนกจิงเว่ยก่อตั้งขึ้นและเริ่มบรรจุสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติจำนวนมาก หลังจาก3 ปีของปฏิทินไฟ Xun Xi เดินทางมายังโลกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อย่างไรก็ตาม เบื้องหน้าของเขามีเพียงไดอารี่ที่เขียนโดยตัวเขาเองก่อนเสียชีวิตซึ่งอ้างว่าเป็นอนาคต ไดอารี่เปิดเผยความตายในอนาคตของเขา กล่าวอีกนัยหนึ่งทุกบรรทัดและทุกประโยคในไดอารี่คือผลงานชิ้นโบว์แดงของเขา และจะนำมาปรับปรุง คนอื่น ๆ เป็นบุตรที่โปรดปรานของสวรรค์ซึ่งเดินทางไปทั่วโลก ไปไหนก็จะตามไปโดยบังเอิญ ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียว จะไปตายที่ไหนก็เป็นแค่กบฏเด็กกำพร้าเวอร์ชั่นหนึ่ง ไม่ยุติธรรม Xun Xi แบกไดอารี่ในอนาคตไว้ในอ้อมแขนของเขากำลังดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในโลกที่สิ้นหวังใบนี้ เขาเชื่อมั่น สไตล์ในอนาคตของฉัน ฉันคือนาย จาก https://www.mthernovel.com/my-future-diary-can't-be-perfect/chapter-1-future-diary/